พายเข้าไปพายเข้าไปพายก่อนพี่พายก่อนพายก่อนพายเข้าเฟิร์นก่อน
ให้มันถ่ายเร็ว
พายก่อนพายก่อน
พี่พายเข้าฝั่งซ้ายครับ
พายเข้าฝั่งซ้ายก่อนไม่งั้นเราไหลแน่พายก่อนพายก่อนครับ
ไปแล้วพุ่น ผมเข้าส่ง
โอ้ บอกความปุ่นบอกความนี่เนาะ
บังลมลมบังกล้องบังกล้อง
รู้เห็นมันไกลเกิน
เฮ้ย
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ความรอบสอง พี่พายพายเรือพาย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 
เก็บคนครับเก็บคนไอเก็บคนครับ
พี่อย่าเพิ่งพายออกอย่าเพิ่งพายออกพายตรงไปก่อนพายขึ้นไปก่อน
ไปตรงไปตรง
โอ้ เหยียบกูแบ็คครับ
ต้องพายไปต้องต้องพายไปต้อง เฮ้ยอย่าพายด้วย
ถ่ายคอนหมดเลย
พายไปติดมัน
พายไปต้องพายพายไปหาพุ่นหาก่อนพายไปพายไปพายไปพายพุ่นมือไปครับผมพุ่นต้องพายขึ้นก่อนพายขึ้นก่อน
ไปไปต้องก่อน
พายไปพายไป พี่พายขึ้นไปตรงนู้นก่อนครับ พายไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวข้ามไปรับฝั่งนู้นครับ
ครับ ไป
พายเข้าไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ปลาบนลอยคอมาก็ได้อย่างนี้ เมื่อไฟเข้ามาให้เลย
จำ
ล็อกกันล็อกกันไป
เออ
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 เออ เออ
เอา
เออ
เอาไปเลย
เออ ไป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  ไป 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 เออ เออ เดินมาให้ปลามาที่สัตว์
พายกับดุ้งพายกับพายกับ พายกับ
ไปไปต่อไปต่อ ไปต่อ
พายเข้าไปพายเข้าไป
รุดแล้วเลย รุด รีบได้
ถ้าถูกเรื่องไม่เข้าวัน
ปลาลอยคออยู่นี่อ่ะ
ไปเรื่องอยู่หันไผ่ไปเอาเข้าไปไม่ได้พูดถึงนู้นนะ
ปลามานี่อ่ะ
นี่มาหันจะเข้าแล้วจึงหยามออกแขกอะข้ามวัดออก
โอ้โห
เอา
เล่นไงเล่นได้
ไอ้ลำนี้ไม่เอากันเลยนี่หว่าเนี่ยไม่เอากันเลยอ่ะ
เล่นจะดึงอยู่หันออกมาเลยสัตว์ ปลาเลาะ
ครับพี่มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
เอาเลยเอาเลย
พี่เอกพี่เอก
มาหินหมื่นจะขึ้นไปยัง
เสียงแม่งแรงเสียงแม่งแรงจริง
เฮ้ยท่าน
ว่าว่า
กี้กระเด็นเหมือนกันนะแต่ลุกลุกทัน
บอกความกับยังความเลย
โอ้
เดี๋ยวรีบ
กี้
กระเด็น
รีบรีบลุกไว้ก่อนเพราะ
ไม่
ลง
ว่า
มัน
งดเนาะ
ดูแล้ว
อ่ะเธอถ่ายเองก็ได้
น้ำดีดมาพอดีไงนะจังหวะโคตร
ถ้านั่งถ้านั่งแช่มันมีมีโอกาสลุก
ลอยคอใหม่นะประสาท เปล่าขึ้นไปก้นมาเสนอมันตกขั้นแห่ง
สำเร็จ สำเร็จสำเร็จ รอดรอดรอดโอ้โห
ครับกันอย่าดูมันห้องโลกกับไม่พายสีเริ่ม
โดดขึ้นเลย
โดดโดด
เลยเลย
แรงแรงแรงมาก
บ้านไม่งามบ้านไม่งามแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยพายติด
ไม่พายติดแฮม เอาไม่พายเด้อ
ไป
ได้ได้ไม่พายด้วย
ไป
เออหน้าพอไปไปไปพายไปเอาพายไปเอา
พายพายพาย
เอาไปเอาไป
รู้แล้ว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 
ไปรถไถ
สายด่วนขอไฟสายด่วนขอไฟ
ขอพายขอพายขอพายไปเลย
ไปเอาไป
ฟ้าพายเนี่ยเหรอ
ไปเอาไปไปเอาไป
มันมันถือกล้องมา
ไปไปใกล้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 
ไม่พายด้วยไม่พาย
การละมวงลูก